อะไรแม่ โอ้สุดยอด
อ้าวเบิ่งยัง
ไม่ถ่ายคลิปก่อน
ส่องพอกันใส่บ่
ไม่หิว
โอ้คลิปคลิปพอกันใส่ตัวนี้ หน้างานวันนี้บ่
ต้องตัดเลย
นี่ครับมาแล้ว
ต้องตัดเลย
แอล จี
เอา
ยู เอช ดี
ฮะ
เจ็ดสิบห้านิ้วครับ เบิ่งในจอใหญ่มันชัดดีเนาะ
แท้ไปใส่มา ไทยฟ้าไม่สบายเขาเลยมารับ เขาเลยมารับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอบตอบตอบคำถามเขาเลยมารับ
โอเค
สวยดีเนาะคนเท่าเนาะ เดี๋ยวเขาสวยดีเนาะ
เอาข้างหน้า เอาไป
เออไทยย้อนมาบอกเขาฟ้าไม่สบาย
มันหนีเลย
เออติดเก่งเลยแต่มาศรีสะเกษไทยรอด
มันหนักบ่ครับ
หนักอยู่ครับ
ฮะ
ไทยรอด
ซื้อไปยัง
ฟ้าไม่สบาย
เออโอเค
ไปซื้อตีละ
อันนี้ไปจะน้อย เออ เดี๋ยวจะได้จะไป
ค่อยมาซื้อก็ได้ บ่หนักเนาะครับเนาะ เบาๆเนาะ
นักเกี่ยวเยอะ
รถเปียบ
อยากอะไร
บ่ได้เอารถตู้มาหรอ มาแล้วครับ
เอากิ๊กก็บอกกินข้าวกิ๊ก
นี่
ไม่ได้กินข้าว
จอใหญ่
เดี๋ยวไหน
เบิ่งคลิปพอกันใช้อยู่
คอยซื้ออย่างเอา
อย่างนี้นะครับ
นี่ใหญ่สุดแล้วนะ
ไม่ได้เท่านี้ครับ
ใหญ่กว่านี้มันก็สิใหญ่โพดนะ ว่า ระบบสั่งงานด้วยเสียงในรีโมท เดี๋ยวไปเครื่องเสียงเขาไปซื้อ มาแล้วครับ เพียงเอวหมดเลยนะ ลองไปยืดเบิ่งจ้ะ
ได้ได้ ได้ได้
นั่งก้อนกันได้
พี่เดเครื่องเสียงเยอะแยะ สองหมื่นสามหมื่นสี่ หมื่นห้าหมื่นหกเจ็ดพัน หกพัน
อันนี้กำลังทดลองป่ะครับ
ครับของนี้เข้าให้ เปิดเปิดขอใส่เครื่องครับ เขาไปแขวนครับไปจะไหนครับ ไม่ตั้งซื้อ
มันต้องตั้งหรือเขียนวะ
แปะมันเป็นเป๊ะ
แปะใส่ผนังบ่
ที่ผนังบ่ครับ
เออเอาตัวขา
เขาเฮ็ดอันนี้ไว้แน่นบ่
เอาขามันมีเฟอร์นิเจอร์มันมีเฟอร์นิเจอร์อยู่หันแหละแปะได้
เอาขาน้ำบ่
built-in ไว้แล้ว
ครับ
ครับเอาขา
เอาขาไปนำหมดอ่ะ
เอาอยู่ครับ
ครับได้เด่นขา
เอาขานำ
ขาไง
ตกแต่เดี๋ยวหาสละ
ติดทั้งสองเครื่องเลยบ่
ติดสองเครื่องเลยบ่ผนัง
ข้างในติดบ่ ฮะ
บ่ได้ติดบ่ครับตัวนี้ติดบ่ผนัง
ข้างในติดแขวนบ่
เอาไปจับฉลาก เห็นของพอหมอดไหมที่ว่ามันพกผ้าได้อันนี้น้อยเอาไปนำนะ
มันบ่ดีมันบ่คือเครื่องใหญ่
นี่ดิได้ เอาเป็นยัง
เอาหยัง
นี่ก็เบิ่งบ่ ล่ามันเห็นมาไล่เห็นไหม
โอ้ยมันมีแล้วอุปกรณ์
มันมีแล้ว
มีเบิดแล้ว อุปกรณ์มาลัย ไป
อืมไม่คัตเตอร์
เพิ่นแล้วแล้วใส่กล่องให้เพิ่นลองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปนำเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เอาไปไปไปทาน
ไปเพิ่นถ่ายอยู่หั้นเดี๋ยวไปคิดเงิน
ไปไปกินเงินบ่
ให้แม่ไปคิดเงินถ่ายอยู่พุ่นก็ได้
กล้องเดียวกล้องเดียวกล้องเอากล้องหน่อยน้องเอ้ย เอากล้อง ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ
รถอันนี้ดีอ่ะ
ใส่กล่องเรียบร้อย
ตัวหลังตัวหลังอ่ามา
พ่อ
ฮะ
รถอันนี้ดี
ดีแล้ว
อันนี้เออโทรศัพท์มาไม่ได้ นะครับน้องอยังไงนะยืนอยู่เลย
ยิงหันหน้าให้เพิ่นถ่ายรูปแหน่
เออยืนอยู่เลยยืนทีวีเลยครับทีวีเลย
ยืนอยู่ในกลางก็ได้ ยามมาในกลางมันจั่งสิเข้าเต็มจอนะ
กลางเลยครับ แมนครับ
ลบลบพุ่ง
ได้แล้วบ่ ครับ ไปเลยครับ
ไป
ครับผม อยู่ไหนนะครับ
เดี๋ยวไปจ่ายเงิน กลับบ้านมื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับจังหวัดอุบลราชธานี จากบ้านไปประมาณแปดสิบโลครับ
มันจะได้หลวง ถ่ายกับแฟนคลับหน่อยเรียกแฟนคลับ
เอาแฟนคลับเพิ่นมาขอถ่ายรูป
เห็นดูในนี่อยู่ว่ามาซื้อโทรทัศน์หนึ่งสองสาม
สี่ปีเก้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พีซีโอสถสภาและพีซีแป๊บซี่หนึ่งเจ็ดค่ะ พีซีโอสถสภาและพีซีแป๊บซี่หนึ่งเจ็ดค่ะสี่ปีเก้าขอบคุณค่ะ
เอาแล้วแม่นอนไปใส่
แม่น้อยเขาไปคิดเงินแล้ว คนละช่อง
อ๋อไม่ใช่ ไม่ ว่ามาเนี่ยเอา
มันไหนมันติดกองร่วมเลย
สองจอครับ สี่สามกับเจ็ดห้า นี่อยู่ฝั่งนี้ครับ ปิกอัพคันดำ
ดีแม็กดีแม็ก
ดีแม็กคันดำ
จับตัวไหนจับจับตัวไหนเนี่ย ตัวไหนตัวกัน
คันนี้แหละครับ
นอนไปเลย นอนไหน
นอนได้บ่
นอนไหนครับ
บ่ได้หรอ เดี๋ยวไปเอาเชือกอยู่หน้ารถ
อยู่แล้ว
ครับเปิดท้ายก็ได้บ่ใกล้ดอก
นี่
เสียงมันสิมาได้บ่ล่ะ
ใส่มาอยู่ว่าน
บ่
ใส่มาอยู่ครับเจ้า ตัวไหนไปข้างในตัวไหน
พูดเหมือนหล่น
ครับ
เอาเสียงมาจิเสียงมา มันเนี่ยมันเสียงมันเสียง
มาแล้ว
เราจะเอาขึ้นตรง
เอามันยังหลอดหลายแต่
แล้วนี่ขึ้นมาเลย เดี๋ยวอยู่ดึงที่ไหน
เอาไปนี่ดี
แก้วหลอด
งาน
อ๋อ
วันงาน
ถ้วย
มีค้อนมีแก้ว
ก็ต้องล้างยากเนาะ
แมน
เขาไปเนี่ยดึงสั่งเนี่ยแปดโมง
มาแล้วมาแล้ว
ต้นนี้เอาขึ้นเลยจ้ะ วันนี้จะเอาขึ้นไหน
มัดก่อนบ่ มันมันไงน้ำลังหนังสือมัดลัง อันนี้เอาใส่ขางหนารถก็ได้จ้ะ
ใช้ทั้งนี้ละใกล้ๆลงไปหาคนง่ายๆมันบ้างหนารถอยู่บ่ปิ้วดอก
ปิว
เรียนช้าๆบ่ไกลดอก
เปิดรถให้นั่งเลย
เปิดแล้ว
ยิ้มเปิดรถแล้ว
หน่อยเดี๋ยวมาหน่อย
เอาตัวนี้ใส่ก่อนเดี๋ยวบ่ครับนี่ทับกันไว้
ล้างมา
เปิดแอนออกก่อน
อยู่นี่หมดอยู่นี่
ครับ
ใส่ละ
เอาของใส่รถอยู่ครับ
ถ่ายรูปให้แน่
ได้ครับ
หมู่บ้านไหนมาพันแม่นบ่
เมื่อวานมาอยู่ครับ
หมู่บ้านบ่ทาง
คือได้ คือเนาะ
แม่ว่าใช้ลูกหนาเพิ่นหนาเพิ่นบอกใครลูกลูกแล้วให้แม่มาถึง
ปิวบ่
บ่ปลิว
ปิวดอก
แลนซ้ำเลย
อีมาถ่ายรูปนำแม่เพิ่นแหน่
หนูทายให้หนาเพิ่นซื้อหนูทายคนเดียวเลยหนูยืนคนเดียวหนูทายให้หนา อันนี้จะเอาไปขึ้นเพิ่นบ่
บ่เอาวางไว้นี่เพิ่นมาเก็บ เรียบร้อยครับ รอติดตั้ง
ให้เราไปติดตั้ง
เออบ่ยากดอกมันมีขาเหล็กอยู่ เดี๋ยวหาคนมาเจาะ ขาซื้อไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ ครับพนักงานบริการถึงรถเลยครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนแฟนเพจ มื้อแลงพ้อกันอยู่งานกลุ่มเขาใหญ่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลครับ สวัสดีครับ